สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราครับก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมในวันนี้ผมเราครับก็จะมาพูดถึง delay ใน Command Block กันเนาะว่าเราใส่ไปเพื่ออะไรนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน map เลยดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้เราก็อยู่กันใน map แล้วนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมมีแบ่งเป็นทั้งหมด3 part ด้วยกันนะครับผม part แรกก็คือจะเป็นการใช้วงจร redstone ทั่วไปของผมด้วยกันนี่ยิงไฟมาปุ๊บแล้วก็ยิงโยกมานี่อันนี้ผมทำตั้งแต่ตอนผมเริ่มทำ command block ใหม่ๆเนาะบางคนที่ยังไม่ทำก็แนะนำให้เริ่มต้นวิธีนี้ก็ได้นะผมนะ ส่วนข้อเสียก็คือระบบวงจรมันจะยาวเหยียดแบบนี้เลยเนาะครับผมโอเคต่อมาเรามาดูกันนะผมในส่วนของตอนนี้กันนะครับผมนี่อันที่2 statement ที่2ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ แบบเชียร์เลยเนาะอันนี้ก็คือเริ่มต้นใส่ delay ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่แต่สังเกตว่าการใช้พื้นที่มันค่อนข้างน้อยครับผมนี่ โดยตอนนี้จ่ายไฟรับไฟจากตรงนี้มา ยิงไฟเข้ามาด้านบนด้านบนส่งไปด้านข้างแล้วก็ยิงมาจนจบตรงนี้นะครับผม ส่วน statement ที่3ผมก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า condition แล้วกันนะครับผมมันง่ายดีเนาะก็ โอเค ส่วนหลักการทำงานมันเป็นยังไง นี่ปุ๊บ ยิงไฟเข้ามาตัวนี้ผมตัวนี้ทำงานเสร็จแล้วไม่มีเงื่อนไข ถ้ามาตัวนี้ปุ๊บ ถ้า command ตัวนี้ทำงานก็จะส่งมาตรงนี้ ถ้าเกิดตรงนี้พอตัวนี้ก็จะรับเงื่อนไขเป็น ถ้า command ส่วนนี้ทำงาน ตัวนี้ก็จะส่งกระแสไฟขึ้นมาตัวนี้ แล้วก็ให้ตัวนี้ run คำสั่ง เมื่อตัวนี้ run คำสั่งเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในอันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดทำงานเสร็จแล้วก็จะให้ส่ง command มาตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีเงื่อนไขนะครับผมก็จะเสร็จแล้วผม แต่ว่าถ้าเกิดมันทำงานเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะส่งไฟมาตรงนี้ ด้านบนนี่ ตรงที่มันไม่มี command พอส่งไฟมาปุ๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ก็คือหยุดการทำงานเพราะมันไม่มีอะไรไปต่อแล้วครับผมประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันทีละ statement เลยดีกว่า statement แรกผมนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 part ด้วยกันนะครับผมนี่ ก็ จ่ายไฟเข้ามาจากตัวนี้ เดินมาตัวนี้ประมาณเกือบ2วิ เข้ามาที่ตรงนี้ ตรงนี้ run คำสั่ง ก็ run ไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้ไม่ได้มีการใส่ delay ทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ผมก็จะประมาณนี้เลยครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูอันที่2 statement ที่2กันเลยดีกว่าครับผม statement นี้ผมก็จะเป็นการรับไฟเข้ามาจากตรงนี้ ตรงนี้มีคำสั่งปุ๊บ ส่งไฟเข้ามา ตัวนี้ก็ทำงาน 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 แต่ว่าอันนี้จะมีเงื่อนไขนิดนึงครับผม ตรงนี้ผม ไม่ใส่ delay แล้วกัน แต่ตรงนี้ ผมใส่ delay เหตุผล มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บ จะสังเกตได้ว่าเมื่อ การทำงานสิ้นสุดเนี่ย ตัวหนังสือจะขึ้นมาพร้อมเสียง แต่ถ้าเกิดว่าผมใส่ delay ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น มา เดี๋ยวมาลองดูกัน ก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อไฟเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมต้น command block ตัวนี้จ่ายไฟขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็ตัวหนังสือจะขึ้นมาแต่เสียงมันจะขึ้นตามหลังซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากได้ให้ตัวหนังสือขึ้นพร้อมเสียงเนี่ยก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยเนาะผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆส่วนเลยเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวนี้กันเลยดีกว่าตัวนี้ผม step เป็นสุดท้ายเนาะก็จะเป็นในส่วนของการจ่ายไฟเข้ามาตรงนี้ รับไฟปุ๊บเข้ามาตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมาส่วนด้านบนผมก็ความจริงจะปรับหรือไม่ปรับก็ได้นะนี่ถ้าเกิดผมปรับ ก็เหมือนเดิมครับผมงั้นผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะขอแถมให้นิดนึงเนาะ ถ้าเกิดตรงนี้เราปรับเป็น conditional ครับผมก็ไฟครับผมมันจะไม่เข้าจากตรงนี้เลยนะมันจะตัดการเข้าไฟทันทีนะครับผมกดปุ่มปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นทันทีผมนอกจาก ว่าเราจะต่อมาแบบนี้ ต่อไปได้ครับ วางโอเค อันนี้เราจะให้มัน say hi นะผมมา ปึ๊บ ก็ตอนนี้จะไม่มาทำงานเหมือนเดิมนะเพราะว่าตรงนี้เมื่อไปเป็น conditional แล้วตรงนี้จะต้องเป็นเชียร์เท่านั้นนะผมก็อย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเราปรับแบบนี้ปุ๊บ นี่ ก็ถ้าเกิดเราเอามาต่ออย่างนี้ตรงนี้ผมอาจจะใส่ดีเลย์ก็ได้นะเพื่อทำให้มันช้าลงนิดนึงนะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับการวางคอมมานด์แบบนี้นี่ถามว่ามันทำงานยังไงก็ ง่ายๆเลยครับผมเดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆเลยรับไฟเข้ามาจากตรงนี้ยิงเข้ามาตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันจะเหมือนเป็นตัวเลี้ยวสามารถเลี้ยวซ้ายปุ๊บมาตรงนี้ ตรงนี้หันขึ้นบน ตัวนี้ยิงไฟขึ้นมาด้านบนประมาณนี้เลยเมื่อยิงไฟตรงนี้เสร็จแล้วยังไงต่อตัวนี้ก็ยิงมาที่คอมมานด์นี้คอมมานด์นี้ทำงานเสร็จปุ๊บก็ยิงไฟขึ้นมาด้านบนพอไม่มีปุ๊บตัวนี้ก็จบการทำงานทันทีนะครับก็ประมาณนั้นเลยผมครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part หน้าก็จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ